สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูขั่วไข่ ขั่วไข่ใส่ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นมันบ่ต้องใส่หลายดอกพี่น้อง ผักแป้นของเรา ผักไทยพี่น้อง พากันบ่กินเอา เลยสิมาขั่ว ใส่ไข่ ต้มเลยเนาะพี่น้อง ผักแป้นนะ เลยสิมาขั่วไข่ ใส่ต้นหอมพร้อมเลยพี่น้อง เสียดาย เขาซื้อ เขาเอามาฝาก มันก็เลยแบบกินบ่ทันนะพี่น้อง ใส่จั่งซี้ก็ได้ เดี๋ยวเราสิใส่ผักหยังก็ได้เลยพี่น้อง หลายๆอย่างก็ได้ ไข่ใส่ไปนำพี่น้อง ไข่สามฟอง ใส่ผักชีลาวนิดนึงพี่น้อง เรากินแต่ผัดแต่ทอดหลายเนาะพี่น้อง ต้มหลายก็ขั่วเอาแหน่เนาะพี่น้อง เพื่อเพิ่มสีสันพี่น้อง พริกแดงของเรานี่แหละ พริกหยังก็ได้เนาะพี่น้อง แล้วแต่เราสิใส่เนาะ ปรับปรุงเฮ็ดกินเอาแต่ละเช้าอะ ขาดบ่ได้ ผงนัว ผงนัว ผงนัวไปเลย นิดนึง ใส่น้ำปลา ใส่หอยเพิ่มความนัวอีกนิดนึงพี่น้อง ต้องใส่หลาย โคเล่แบบนี้แหละพี่น้อง ใส่น้ำลงไปพี่น้อง น้ำมันเดือดขึ้นแล้ว ใส่ไปเลยพี่น้อง แบบโคเล่เลย เลยค่อยเลย ปิดกระทะ กินผัก วันนี้กินผักแป้น ผักแป้น เลยเนาะ ก็แห้ง สีสันน่ากินแล้วพี่น้อง ไข่สุกแล้ว เสร็จเรียบร้อย คั่วไข่ของเรา ร้อนๆเลยพี่น้อง กินง่ายๆนี่แหละพี่น้อง โอ้ย คั่วไข่ของเราพี่น้อง ไปแล้วเด้อ ง่ายๆ